บรรยากาศความตึงเครียดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลับมาร้อนแรงอีกครั้งเมื่อพื้นที่พิพาททางทะเลบริเวณทะเลสุลาเวสีซึ่งเป็นจุดทับซ้อนด้านทรัพยากรพลังงานระหว่างมาเลเซียและอินโดนีเซียกลายเป็นจุดจับตาของประชาคมโลกหลังมีรายงานการเคลื่อนไหวทางทหารที่ผิดปกติในช่วงกลางเดือนมกราคม 2569 แหล่งข่าวด้านความมั่นคงระบุว่ากองทัพเรืออินโดนีเซียได้ส่งเรือรบหลายลำรวมถึงเรือลาดตระเวนติดอาวุธและเรือเร็วโจมตีเข้าไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ที่ทั้งสองประเทศต่างอ้างสิทธิ์เหนือแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติขนาดใหญ่การเคลื่อนไหวดังกล่าวถูกมองว่าเป็นการส่งสัญญาณเชิงอธิปไตยอย่างชัดเจน และทำให้สถานการณ์ในทะเลเริ่มตึงตัวขึ้นทันที ทางฝั่งมาเลเซียนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมออกแถลงการตอบโต้แบบไม่ปล่อยให้ข้อสงสัยค้างคาโดยยืนยันว่ามาเลเซียจะปกป้องอธิปไตยของประเทศทุกตารางนิ้วและจะไม่ยอมให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามารุกล้ำพื้นที่โดยพลการคำประกาศดังกล่าวแม้จะเป็นเชิงการเมืองแต่ก็ยิ่งทำให้หลายฝ่ายกังวลว่าอาจนำไปสู่การเผชิญหน้าทางทหารโดยไม่ตั้งใจ อย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบเชิงลึกของแหล่งข่าวในภูมิภาคพบว่าทั้งสองประเทศยังคงใช้ยุทธศาสตร์คุมเชิงมากกว่าการเปิดฉากปะทะโดยตรงแม้เรือรบของทั้งสองฝ่ายจะอยู่ในระยะสายตาเดียวกันแต่ยังไม่มีรายงานการใช้อาวุธหรือการเผชิญหน้ารุนแรงผู้นำทั้งมาเลเซียและอินโดนีเซียยังเลือกให้การทูตนำหน้าการทหารโดยมีความพยายามผลักดันแนวคิดการพัฒนาพื้นที่ร่วมเช่นการขุดเจาะพลังงานร่วมกันแทนการใช้กำลังในขณะเดียวกันภายในมาเลเซียเองรัฐบาลอันวายังต้องเผชิญแรงกดดันหลายด้านทั้งการเปิดประชุมสภาเพื่อเดินหน้าปฏิรูปกฎหม ไฮครั้งใหญ่ปัญหาเศรษฐกิจภายในประเทศ และความไม่พอใจของประชาชนบางส่วนทำให้รัฐบาลต้องเดินเกมอย่างระมัดระวังไม่ให้สถานการณ์ชายแดนบานปลายจนกระทบเสถียรภาพภายใน นักวิเคราะห์มองว่าความตึงเครียดในทะเลสุลาเวสีครั้งนี้แม้จะดูร้อนแรงในเชิงสัญลักษณ์แต่โอกาสที่จะเกิดสงครามเต็มรูปแบบยังถือว่าต่ำเนื่องจากทั้งสองประเทศต่างตระหนักดีว่าการปะทะกันจะส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจการลงทุนและภาพลักษณ์ในเวทีอาเซียน อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าจับตาอย่างใกล้ชิดคือการเคลื่อนไหวของกองทัพเรือในช่วงสัปดาห์ถัดไปเพราะเพียงการคำนวณพลาดหรือเหตุไม่คาดฝันก็อาจจุดชนวนความขัดแย้งที่ไม่มีใครต้องการได้นี่จึงเป็นอีกหนึ่งสมรภูมิที่โลกต้องจับตาอย่างไม่กระพริบตา อีกหนึ่งประเด็นร้อนที่เขย่าภูมิภาคอย่างหนักในช่วงเวลาเดียวกันคือกรณีของเฉินจื้อมหาเศรษฐีเชื้อสายจีนผู้ถูกมองว่าเป็นแกนกลางของเครือข่ายทุนจีนสีเทาในกัมพูชาหลังจากทางการกัมพูชาตัดสินใจควบคุมตัวและส่งตัวเขากลับไปยังประเทศจีนอย่างกระทันหันการตัดสินใจครั้งนี้ไม่เพียงสร้างแรงกระเพื่อมในโลกอาชญากรรมข้ามชาติแต่ยังส่งแรงสั่นสะเทือนไปถึงระดับการเมืองและความมั่นคงของประเทศ แหล่งข่าวหลายฝ่ายวิเคราะห์ตรงกันว่าการส่งตัวเฉินจื้อกลับจีนไม่ใช่เพียงการปราบปรามอาชญากรรมตามคำอธิบายอย่างเป็นทางการแต่เป็นเกมการเมืองที่รัฐบาลกัมพูชาจำเป็นต้องเลือกเพื่อเอาตัวรอดท่ามกลางแรงกดดันจากมหาอำนาจโดยเฉพาะจีนและสหรัฐซึ่งต่างจับตาบทบาทของกัมพูชาในฐานะแหล่งซ่องสุมอาชญากรรมไซเบอร์ระดับโลกมานาน สำหรับเฉินจื้อการถูกส่งกลับจีนแทบไม่ต่างจากการเดินเข้าสู่เส้นทางที่มืดมนที่สุดเพราะข้อหาที่เขาถูกตั้งนั้นครอบคลุมทั้งการฉ้อโกงฟอกเงินและเชื่อมโยงกับเครือข่ายสแกมเมอร์ข้ามชาติมูลค่าความเสียหายที่ถูกกล่าวหาสูงถึงหลายพันล้านดอลลาร์นักวิเคราะห์บางรายถึงกับระบุว่าหากเฉินจื้อเลือกเงียบปลายทางอาจหมายถึงโทษขั้นสูงสุดแตกต่างจากกรณีที่ถูกส่งตัวไปยังประเทศตะวันตกซึ่งมักต้องการข้อมูลมากกว่าชีวิต ด้วยเหตุนี้หลายฝ่ายจึงเชื่อว่าเฉินจื้ออาจไม่ยอมรับชะตากรรมโดยง่ายและมีความเป็นไปได้สูงที่จะเลือกเปิดปากเพื่อแลกกับการลดโทษสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับผู้มีอำนาจในกัมพูชาไม่ใช่แค่ชื่อของเฉินจื้อแต่คือข้อมูลในมือของเขาทั้งเส้นทางการเงินเครือข่ายผู้สนับสนุนและความเชื่อมโยงกับกลุ่มอิทธิพลต่างชาติ กลุ่มที่เริ่มรู้สึกหนาวหนาวร้อนร้อนอย่างเห็นได้ชัดคือบรรดาเครือข่ายจีนสีเทาแก๊งคอลเซ็นเตอร์และกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติที่ยังฝังรากอยู่ในกัมพูชาโดยเฉพาะเครือข่ายที่ถูกกล่าวถึงอย่าง 14K ซึ่งมีชื่อเสียงในโลกมืดมายาวนานหากเฉินจื้อเลือกเปิดเผยข้อมูลเพียงบางส่วนก็อาจนำไปสู่การกวาดล้างครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์กัมพูชา ไม่เพียงเท่านั้นการตัดสินใจของรัฐบาลกัมพูชายังสร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มทุนจีนจำนวนไม่น้อยเพราะเฉินจื้อถูกมองว่าเป็นคนของระบบที่เคยสนับสนุนเศรษฐกิจใต้ดินและการลงทุนจำนวนมหาศาลการหักหลังในลักษณะนี้ทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจและมีรายงานว่าผู้มีอำนาจระดับสูงบางรายต้องเพิ่มการคุ้มกันความปลอดภัยอย่างเข้มงวด นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงมองว่ากัมพูชากำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนสำคัญหากข้อมูลจากเฉินจื้อถูกเปิดเผยจริงอาจไม่ใช่แค่เครือข่ายอาชญากรรมที่พังลงแต่เสถียรภาพทางการเมืองและภาพลักษณ์ของประเทศในเวทีโลกก็อาจสั่นคลอนอย่างรุนแรงนี่จึงเป็นชนวนอีกลูกหนึ่งที่ทำให้ภูมิภาคนี้ไม่อาจสงบได้ในเร็ววัน สถานการณ์ในกรุงพนมเปญของกัมพูชาทวีความตึงเครียดอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนเมื่อมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากจีนและเกาหลีใต้ได้ประสานงานร่วมกับทางการกัมพูชาเปิดปฏิบัติการกวาดล้างอาชญากรรมออนไลน์ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศการเคลื่อนไหวครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างเงียบเชียบแต่ผลลัพธ์กลับสร้างแรงสั่นสะเทือนทั้งเมือง แหล่งข่าวด้านความมั่นคงระบุว่าจีนได้ส่งบุคคลสำคัญระดับมือปราบเบอร์หนึ่งซึ่งรับผิดชอบด้านความมั่นคงโดยตรงเดินทางถึงพนมเปญเพื่อกำกับปฏิบัติการด้วยตนเองโดยมีเป้าหมายชัดเจนคือการจัดการเครือข่ายสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์และเว็บพนันออนไลน์ที่ฝังรากลึกอยู่ในหลายพื้นที่ของกัมพูชาทั้งในพนมเปญศรีนูวินและเขตชายแดน ทันทีที่ปฏิบัติการเริ่มต้นภาพที่ปรากฏในโลกออนไลน์สร้างความตื่นตะลึงให้กับผู้พบเห็นผู้คนจำนวนมากหอบกระเป๋าเดินเร่งรีบออกจากอาคารสำนักงานออนไลน์บางรายต้องลากสัมภาระเดินเท้าเป็นระยะทางไกลเพราะไม่สามารถเรียกรถได้ภาพเหล่านี้ไม่ใช่นักท่องเที่ยวแต่คือกลุ่มคนที่ทำงานในอุตสาหกรรมสีเทาซึ่งกำลังหลบหนีการจับกุม บรรยากาศในเมืองหลวงเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนร้านค้าในบางย่านปิดตัวลงก่อนเวลาอาคารที่เคยคึกคักกลับเงียบราวเมืองร้างหลายคนยอมทิ้งทรัพย์สินเพื่อเอาชีวิตรอดสะท้อนถึงความหวาดกลัวต่อการกวาดล้างที่เอาจริงต่างจากในอดีตที่มักเป็นเพียงการสร้างภาพ สื่อระดับนานาชาติอย่าง AFP ถึงกับลงพื้นที่เก็บภาพเหตุการณ์ครั้งนี้พร้อมรายงานว่าเป็นการอพยพแบบไร้ทิศทางของเครือข่ายอาชญากรรมออนไลน์นักวิเคราะห์มองว่านี่คือสัญญาณชัดเจนว่ากัมพูชาไม่อาจเป็นพื้นที่ปลอดภัยของอาชญากรรมไซเบอร์ได้อีกต่อไป การกวาดล้างครั้งนี้ยังถูกเชื่อมโยงโดยตรงกับกรณีของเฉินจื้อเพราะเมื่อแกนหลักของระบบถูกส่งตัวกลับจีนเครือข่ายด้านล่างก็ขาดที่พึ่งและเสี่ยงถูกเปิดโปงมากขึ้นการเคลื่อนไหวของจีนและเกาหลีใต้จึงไม่ใช่แค่การจัดการปลายน้ำแต่เป็นการทุบโครงสร้างทั้งระบบ อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์เตือนว่าแม้การกวาดล้างจะสร้างแรงกระเพื่อมในระยะสั้นแต่คำถามสำคัญคือกัมพูชาจะสามารถควบคุมสถานการณ์ในระยะยาวได้หรือไม่หรือสุดท้ายเครือข่ายเหล่านี้จะเพียงย้ายฐานไปประเทศอื่นในภูมิภาคนี้จึงเป็นบททดสอบสำคัญของรัฐบาลกัมพูชาในสายตานานาชาติ สถานการณ์ภายในกัมพูชากำลังเผชิญแรงสั่นสะเทือนครั้งสำคัญเมื่อกระแสต่อต้านผู้นำและตระกูลผู้มีอำนาจเริ่มลุกลามอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะในโลกออนไลน์และในหมู่ชาวกัมพูชาที่พำนักอยู่ต่างประเทศ สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ครั้งนี้แตกต่างจากอดีตคือการที่คนดังและบุคคลสาธารณะจำนวนมากออกมาแสดงจุดยืนอย่างเปิดเผยว่าไม่อาจยอมรับการบริหารประเทศในรูปแบบเดิมได้อีกต่อไป ชนวนสำคัญของกระแสนี้มาจากเหตุการณ์ความขัดแย้งและการปะทะในช่วงที่ผ่านมาซึ่งทำให้ประชาชนจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามถึงบทบาทของผู้นำระดับสูง โดยเฉพาะการสั่งการทางทหารที่นำไปสู่การสูญเสียชีวิตของทหารระดับล่างแต่กลับไม่มีความชัดเจนในเรื่องความรับผิดชอบหลายครอบครัวไม่สามารถแม้แต่จะนำร่างของผู้เสียชีวิตกลับมาประกอบพิธีตามประเพณี ในโลกยุคใหม่การควบคุมข้อมูลข่าวสารไม่สามารถทำได้เหมือนในอดีตคลิปวิดีโอและคำให้สัมภาษณ์ของอดีตนักร้องนักแสดงนักธุรกิจและแรงงานกัมพูชาในต่างแดนถูกเผยแพร่อย่างต่อเนื่องหลายคนใช้ถ้อยคำรุนแรงสะท้อนความเจ็บปวดและความรู้สึกว่าประชาชนถูกปฏิบัติราวกับไม่มีคุณค่า หนึ่งในกรณีที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางคือคลิปของชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในออสเตรเลียซึ่งออกมาพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าหากมีโอกาสเลือกเขาขอไม่อยู่ภายใต้การปกครองของผู้นำชุดปัจจุบันอีกต่อไปพร้อมย้ำว่าเหตุผลไม่ใช่เรื่องเชื้อชาติหรือดินแดนแต่คือศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์คำพูดเหล่านี้กลายเป็นเชื้อไฟที่ทำให้กระแสต่อต้านขยายวงกว้างอย่างรวดเร็วกลุ่มพูดคุยลับในแพลตฟอร์มอย่าง Telegram และแอปสื่อสารอื่นๆเพิ่มจำนวนสมาชิกจากหลักสิบเป็นหลักหมื่นในเวลาอันสั้นเนื้อหาการพูดคุยไม่ได้จำกัดแค่การวิพากษ์วิจารณ์แต่เริ่มมีการตั้งคำถามถึงอนาคตของประเทศหากยังคงอยู่ภายใต้โครงสร้างอำนาจแบบเดิม นักวิเคราะห์มองว่าสิ่งที่รัฐบาลกัมพูชากังวลมากที่สุดไม่ใช่แค่เสียงวิจารณ์แต่คือการที่ประชาชนเริ่มหมดศรัทธาเมื่อความเชื่อถือในผู้นำลดลงความชอบธรรมในการบริหารประเทศก็สั่นคลอนตามไปด้วยและยิ่งรัฐเลือกใช้มาตรการกดดันหรือปิดปากกระแสต่อต้านก็ยิ่งรุนแรงและควบคุมได้ยากขึ้น ปรากฏการณ์นี้สะท้อนชัดว่าสังคมกัมพูชากำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนสำคัญและไม่ว่าใครจะพยายามมองข้ามเสียงเหล่านี้ก็ไม่อาจถูกลบออกจากความจริงได้อีกต่อไปในขณะที่กระแสภายในกัมพูชายังคงร้อนแรงฝั่งประเทศไทยกลับเดินเกมในอีกมิติหนึ่งนั่นคือเวทีการทูตระหว่างประเทศเมื่อกองทัพอากาศไทยเชิญผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารจาก 23 ประเทศรวมถึงสื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศเข้าร่วมรับฟังการชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา การนำเสนอของไทยแตกต่างจากภาพที่หลายฝ่ายคาดไว้แทนที่จะใช้ถ้อยคำโจมตีหรืออารมณ์ความรู้สึกไทยเลือกใช้ข้อมูลหลักฐานและลำดับเหตุการณ์แบบละเอียดตั้งแต่การเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามการเริ่มต้นของเหตุปะทะไปจนถึงการตอบโต้ภายใต้กรอบการป้องกันตัวตามหลักสากล แหล่งข่าวที่อยู่ในห้องประชุมระบุว่าเมื่อสไลด์ข้อมูลถูกเปิดขึ้นบรรยากาศเปลี่ยนไปทันทีหลายประเทศที่เคยตั้งคำถาม กลับเริ่มพยักหน้าและซักถามในเชิงทำความเข้าใจมากกว่าการกล่าวหาเพราะข้อมูลที่ไทยนำเสนอสามารถตรวจสอบได้และสอดคล้องกับหลักการทางทหารและกฎหมายระหว่างประเทศ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือภาพลักษณ์ของไทยในสายตานานาชาติเริ่มชัดเจนขึ้นว่าเป็นฝ่ายที่อดทนและพยายามหลีกเลี่ยงความรุนแรงในขณะที่คำกล่าวอ้างของกัมพูชาซึ่งพยายามสื่อสารว่าเป็นฝ่ายถูกกระทำกลับถูกตั้งคำถามมากขึ้น ขณะเดียวกันสื่อหลายสำนักรายงานว่าทางการกัมพูชายังคงไม่อนุญาตให้ประชาชนในศูนย์อพยพกลับบ้านแม้สถานการณ์จะเริ่มสงบลงแล้วทำให้เกิดข้อสงสัยว่าการคงสภาพศูนย์อพยพไว้มีเป้าหมายเพื่อความปลอดภัยจริงหรือเป็นการสร้างภาพเพื่อเรียกร้องความเห็นใจและการสนับสนุนจากต่างประเทศ เมื่อพิจารณาควบคู่กับปัญหาเศรษฐกิจโดยเฉพาะราคาสินค้าส่งออกหลักอย่างยางพาราที่ร่วงลงอย่างหนักนักวิเคราะห์มองว่ากัมพูชากำลังเผชิญแรงกดดันรอบด้านทั้งจากภายในประเทศและเวทีโลกหากสถานการณ์ยืดเยื้อความเสียหายอาจขยายวงกว้างเกินกว่าที่รัฐบาลจะควบคุมได้ ท้ายที่สุดเหตุการณ์ทั้งหมดสะท้อนบทเรียนสำคัญในเวทีระหว่างประเทศว่าเสียงดังไม่เท่ากับความจริงและในเกมการทูตหลักฐานที่ตรวจสอบได้ยังคงเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดซึ่งครั้งนี้ดูเหมือนว่าไทยจะเป็นฝ่ายถือไพ่เหนือกว่าอย่างชัดเจน